กันสาธาุุชนบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านทังหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานได้กรมรมฐานแล้วต่อน,นี้ไปขอท่านทังหลายได้โปรโด,ดตั้งใจสดับในเรื่องของเมตตาคือพรหมหารสี่ในขั้นสุดท้าย ความจริงพรหมิหารสีนี่คนที่พูดไว้แล้วว่าถ้าหากว่าท่านบุญใดตั้งใจจริงมีอทิบาทสี่คือฉันทะความพอใจวิริยะมีความภาคเพียรต่อสู้กับอารมณ์ที่เป็นข้าศึกจิตตะสนใจฝากไฟในเรื่องนั้นอย่างแท้จริงคือพรหมิหารสี่ มีมังสายใช้ปัญญาดูว่าอารมณ์ที่ผ่านมาภายนอกเป็นอารมณ์ของความดีหรือว่าเป็นอารมณ์ของความชั่วถ้าเป็นอารมณ์ของความดีเราก็รับถ้าเป็นอารมณ์ของความชั่วเราก็ไม่รับถ้าจิตใจขขงบรรดาท่านนันหลายทรงอิิบาสสีนี้ครบถ้วน สำหรับพรหม <t> ิหารสี er ่ก็จะสามารถทำให้ทนานหลายเป็นพระหัน์ได้โดยโดยเรื่อโดยรวดเร็วจงจะลืมทำให้ข้อหนึ่งว่าเราจะแก้กิเลสตัวไหนกิเลสตัวนั้นไม่เข้ามายุ่งกับใจเราเสมอเพิ่มเป็นคาสึกถ้าหากว่าเราจะแก้ความโลภทรัพย์สมบัติมันจะเกิดขึ้นมามากโดยที่คาดไม่ถึง ถ้าจิตของเราไปติดทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านั้น,สนแสดงว่าเราก็แพ้กิเลสถ้าหากว่าเราจะแก้ราคะความรักในเพศด้วยความสวยสวยงามนั่นจะพบกับแขกที่มีเพศตรงกันข้ามมีลักษณะท่าทางสวยงามสงามา่าผ่าเผยเต็มอ,อุดมสมบ,บูรณ์โดยทัพย์สิน มีจริยาเพียบพร้อมเป็นทีทลา,าน่ารักมายุ่ยยวนถ้าจิตใจของเราไม่คล้อยตามไปชี่าเราชน,นะถ้าเราคล้อยตามไปมีความพอใจเราก็แพ้แก่กิเลสเวลานี้บรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลก,กเชษกํำลังเจริญพรหมวิหารสี่มีเมตตาความรักกรุณาความสงสาร มุตุตามีจิตอ่อนโยนไม่ชา้าริษเสียใครุมเบคขาวางเฉยต่อรมของความชั่วในขณะที่เราทรงพรมีหารสีน่นี้คือเป็นการตัดกิเลสตัวสำคัญคือโทสะก็จงระมัดระวังว่าการที่จะเกิดโทสะขี้ออยังไม่คาดฝันมันจะมีมาทิ้ง เราอยู่เฉยๆอาจจะมีคนแกล้งมาหาเรื่องก็ได้เรื่องท่านหลายเหล่านี้ผมประสบมามากในขณะที่ฝึกแต่ว่าเราก็ผ่านมาได้แบบสบ,สบายๆทั้งนี้ไม่ขึ้นอยู่กับกำลังใจแลือิธิบาตสี่อย่างเดียวสำหรับ,บวันนี้จะเห็นว่าจะไม่พูดอารัมพบทมากเพราะเป็นวันจบการเจริญพรหมิหารสี่ของท่าน ผมได้กล่าวมาแล้วถึงขั้นอนาคามีผลเรือว่าการเจริญพเม,มหารสีเป็นพระอ,อนาคามีไม่ยากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะรามีเมตตาความรักรักใครรักเราในแบบเป็นตัวสําคัญตุณาความสงสารเราสงสารใ,ใครเราสงสารตัวเรา มุตตามีจิตออนโยนไม่ชาดเสิยาคือไม่มีอารมณ์เครียดในเะมื่อความดีมันเข้ามาถึงมุมเบคขาวางเฉยเฉยต่อรมภายนอกเฉยต่อรมภายในเฉยต่อกายของขันห้าความจริงการเจริญพรมิหารสี่นี่เป็นพระรหันได้ไง่ายที่ผมว่ารักเราเลยก็อ,อะไร แต่ว่าถ้าจิตของเราไปติดในกามฉันทะก็ชื่อว่าเราเป็นคนไม่รักตัวเราเองเพราะกามาถาฉันทะเป็นแก่กามาันก็คือกามาคุณห้านี่คะอรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศอันนี้มันเป็นของไม่ดีอะไรที่ไหนมันสวยจริงกลิ่นที่ไหนมันหอมเสมอ รสที่ไหนมาอร่อยเรื่อยตลอดวันตลอดสมัยสัมรับสัมผัสผเป็นเตุเกิดความสุขใจแต่มันทุกอะไรบ้างนี่มันเป็นของไม่ดีถ้าเรารักตัวเราจริงๆเราก็ไม่ไปยุ่งกับราคะคือความรักถ้าสำหรับโลภะความโลภความร่ำรวยมันเป็นของดีแล้วมันเป็นของเลว ไปเหตุนำมาเรื่อความสุขแล้วไเหตุนำมาซึ่งความทุกข์เราจะมองกันจริงๆคนที่รวยก็แก่ก็ป่วยก็ตายด้วยกันทุกคนแล้วก็มีอารมณ์ร่ร,ร้อนทรัพย์สินทั้งหลายที่กขารวบรวมไม่ได้ไม่มีใครนำไปได้เมื่อเวลาตายถ้าเราไปติดรวยก็สแสดงว่าเราไม่รักตัวเอง การที่เราจะรักตัวเองเราต้องเป็นคนวางภาระในความต้องการด่ำรวยเสียนี่มาอารมณ์โกรธอารมณ์โกรธนี่เป็นอารมณ์ของความเร่าร้อนไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลยเราจะฆ่าเขาเขาก็ตายเราจะทักแกล้งให้เขามีทุกขเขาก็มีถ้าเราไม่ฆ่าเขาเขาก็ตายเราไม่แกล้งเขามีทุกขเขาก็ทุกอยู่แล้ว ฉะนั้นจะต้องไปทำทำไมถ้าเรารักตัวเราก็อย่าสร้างโทสะความโกรธให้มัเกิดขึ้นมันสร้างความเร่าร้อนบบเปล่าๆไม่ได้เกิดประโยชน์ใครจะบ้าก็ไปเขาบ้าไปตามเรื่องตามราวเป็นอนันว่าคนที่ทำให้เราโกรธเราคิดว่านหนเขาบ้าบ้าตรงไหนบ้าชีวิตบ้าฐานะบ้าความเป็นอยู่ เพราะอะไรเพราะคนโกรธก็มีอาการเหมือนคนบ้าน,นั่นเองยามปกติคนทุกคนต้องการความสงบสง,งียมต้องการความเรียบร้อยแต่ถ้าว่าความโกรธเกิดขึ้นสติสัมปชัญญะแห่งความดีมันก็หายไปมันก็เหลือแต่ความเลวมันหลังลหลังไหลมันนอกหนานี่ถ้าเราสงสารตัวเราเองเราก็จงอย่าโกรธเพราะถ้าเราไม่โกรธเราก็ไม่บ้า ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจา้าพรามด่าพระพุทธเจ้าต่อหน้าทารละกำนันองค์สมเด็จพระทรงทางก็ทรงเฉยพรามชี้หน้าบอกว่าพระสมณะโคดมแก่แพ้ข้าแล้วพระพุทธเจา้าทรงถามว่าแพ้ตรงไหนพรามย์นตอบว่าฉันด่าแกแกแไม่แกไม่ด่าตอบข้าแก่แพ้ข้า สมเด็จพระบรมศาสดาสันตตว่าพรหมณะโดก่อนพรหมณฑถาคตคิดว่าถ้าใครคนดา่าตาทาคถาตถ้าตาทาคตเป็นด่าตอบคนนั้นแสดงว่าตาทาคตน่าลเลวกว่าคนนั้นเป็นอนันว่าพระพุทธเจา้าทรงด่าพ,พรหมณ์อย่างหนักพระมมีปัญญารู้สึกตัว คิดว่าตัวผิดเปอร์เซ็น์แล้วจึงนั่งขอยงถวายนะมำพสการองค์สมเด็จพระบพิแตแก้วแ้วกล่าวว่าภาสิทธทิ่ด่นตัดปันนี้เป็นของดีมากประเสริฐมากคล้ายกับไงผองหมอ้อไงหม้อที่กำลังความอยู่ให้ปากชูขึ้นรับน้ำฝนแล้วจึงเล็กถนอมจิตใจข้นตนขอบ,บทในพระพุทธศาสนา เพราะอาศัยที่รู้ตัวว่าชั่วของพรามไม่ช้าพรามก็จะสำเร็จอร,รหัตผลเป็นพระอริยะบุคคลเบื้องสูงในพระพุทธศาสนานี่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราควรจะศึกษากันจงคิดว่าคนที่มีความโกรธก็คือคนบ้าบ้าในชีวิตบ้าในฐานะเมาในศักดิ์ศรีซึ่งมันไม่เป็นของตีไม่เป็นของจริง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกขังถ้าเราเมามันก็ไปทุกมันเป็นอนัตตาในที่สุดเราก็ตายแจ๊บแบกยศทามันดาศักไปทางไหนกันเป็นนั้นว่าเรื่องของการเจริญพรหมหารสี่เป็นอรหันง่ายเป็นอรหันต์พาะเรารักตัวของเราเองเราสงสารตัวของเราเอง เ้ารักตัวเราก็คือเราก็ไม่ทําความชั่วเพราะความชั่วมันเป็นเหตุแห่งความร้าร้อนเราสงสารตัวเราเราก็ระวังไม่ความชั่วไม่เกิดขึ้นข้อสุดข้อที่สามมีจิตอ่อนโยนคือกําลังจิตไม่แข็งไม่กระด้างใครก็ทําดีทําชั่วจังเขาเราพยายามอาศัยกำลังใจของเราให้บริสุทธิ์อุ้มเบกขาวางเฉยต่อรมทั้งหมด คือเวกอารมณ์ที่มันมาจากกระแสเสียงก็ดีมาจากการทางกายก็ดีทั้งอารมณ์ภายนอกและอารมณ์ภายในอารมณ์ภายนอกหมายว่าตาสัมผัสรูปไม่สนใจในรูปหูสัมผัสสัมผัสเสียงไม่สนใจในเสียงจมูกสัมผัสกลิ่นไม่สนใจในกลิ่นลิ้นสัมผัสรสไม่สนใจในรสกายสัมผัส แต่ต้องไม่ไม่มีความสนใจในการสัมผัสนี่เรียกว่าอารมณ์มาจากทั้งภายนอกและภายในอารมณ์ภายนอกเราชอบใจในรูปชอบใจในเสียงอารมณ์ภายในได้กําลังใจที่เขาไปชอบเห็นรูปสวยเราชอบนั่นอาร,ปปรมณ์ภายนอกความรู้สึกอารมณ์ภายในระวางสิห,หมดถ้าเรารักตัวเรา นี่ถ้าเราจเจริญพรหมิหารสี่จริงๆพระพุทธเจ้ากล่าวว่าถ้าเราจะรักใครเนี่ยเราต้องรักตัวเราก่อนถ้าเราสงสารเขาเราก็สงสารเราก่อนเราจะช่วยเขาเราต้องช่วยตัวเราก่อนอย่างพราสิตโบราณที่เน่งกล่าวว่าถ้าจเจ้าเตีย้ยไปอุ้มคอมมันก็ไม่มีความหมายต่างคนต่างเตี้ยเลยกัน คนที่จะอุ้มคนขึ้นมาได้ให้มันพ้นพื้นดินคนที่อุ้มต้องมีกำลายกายสูงกว่าใหญ่กว่าบุาคคลที่ถูกการอุ้มฉันใดแม้แต่การปฏิบัติในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาันดาก็ไม่กันเราจะทำให้ชาวบ้านเขาเป็นสุขเราต้องทำใจของเราถึงความสุขสด้ก่อน มาตอนนี้เราก็มาพูดกันว่าเราจะทํำยังไงละ่ะมันถึงเยาะยศจริงๆเราขอบันดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงทุกวันที่เราลืมตาขึ้นมาจงมองดูพรมจงมองดูพรมิหารสีเป็นอันดับแรกแล้วก็ดูที่บาทสี่ดูบารมีสิบ ทั้งสี่ริการนี้มันอยู่ครบทนแล้วก็เจรณะสิบห้าจากนั้นไปจจใจจิตใจก็เราสบายแล้วก็มานั่งไล่เบี้ยสัยชน์สิบระการตอนนี้เรามานั่งไล่เบีย้ยกันแล้วสัยชน์สิบรายการเบื้องต้นคือห้าอย่างที่มีความร้ายแรงและหนักเราผ่านมันแล้วในกาสกายทิฐิอันดับต้นมีความรู้สึกว่าเราจะตาย แล้วก็ศีรพตตาเสวิจิกิจฉาการสงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีในเราที่คำว่าไม่สงสัยหมายมความว่าพระพุทธเจ้าห้ามอย่างไหนเราละอย่างนั้นทรงสนับสนุนอย่างไหนปฏิบัติอย่างนั้นมีในเราแล้วศีรพตตาบรามาตเรามีศิลบริสุทธิ์ กามาฉันทะเราตัดมันได้แล้วจะอนาคามีปาฏิฆะอารมณ์ที่เข้ามากระทบใจคือบุคคลใดเขาจะแกล่งแกล้งให้สร้างความโกรธเราไม่โกรธในเขาให้อภัยทานอย่างนี้เราชนะมันแล้วต่อเีนี้ไปก็ไปทบทวนสังโยติห้ารประการที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นอนุัย อันเป็นกําลังใจที่คำยากเสลนิดหนึ่งสังยยนดท่าบริการหลังก็คือหนึ่งโรราคะการหลงไหลฝ่ายฝันในรูประชานคือเมาในการเข้าฌานเห็นว่าการเข้าฌานีเป็นของประเสริฐเป็นของเลศิศเป็นของดีพอที่จะโอ,อ้อวดใครแต่ใครก็ได้ว่าเราทรงฌานได้ดีใช้เวลานาน การเมาในรูปประอยยางนี้ไม่ดีแน่เพราะว่ารูปประก็ดีอารูปประก็ดีถ้าสมการนี้เป็นแต่เพียงบันไดเพื่อเครื่องรองรับที่จะก้าวขาึ้นไปสู่พระนิพพานถ้าจิตใจของเรายับยั้งอยู่แค่รูปรรประแล้วรูปประไม่ก็ใช้ไม่ได้แต่ว่าท่านห็หลายถ้าอย่าทิ้งรูปรรประแล้วรูปประันโดยเฉพาะอย่าง,ย,างยิ่งท่านได้รูปประ ถึงก็ได้รูปฌานด้วยก็ตามได้ฌานอะไรก็ตามจะต้องทรงฌานไว้เสมอไม่ใช่ว่าถ้าเราจะไม่เมาในรูปฌานแล้วรูปฌานนั้นแล้วไม่เกาะรูปฌานแล้วรูปฌานไม่ก็ไม่ถูกเรื่องฌานนี้ต้องเกาะแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ยังส่งใช้ในสมัยที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระที่เป็นอรหันตุองค์ก็ต้องทรงฌานเป็นปกติ โดยชานของพระอริยเจ้าเรียกว่าโลกุตระานกำลังฌานฌานนังเรวการเพ่งด้วยการตั้งใจกำลังใจพ้นจากสภาวะโลกของโลกนั่นก็คือไม่ติดอยู่ในการมฉันทะไม่จิตติดในโลภะไม่ติดอยู่ในความโกรธความชัวบัดไม่ติดอยู่ในความหลงเป็นกำลังฌานที่ตั้งใจตรงเฉพาะพระนิพพาน ฉะนั้นการที oui. ่ไม่ติดอยู่ในรูปฌานและรูปฌานแทนที่จะติดอยู่โดยเฉพาะว่ารูปฌานและรูปฌานเป็นของดีสามารถส่งกําลังจิตให้มั่นคงจิตเราจะตั้งตรงไม่เฉพาะรูปฌานและรูปฌานอย่างนี้เราไม่เอาเราก็เปลี่ยนไปว่าใช้กําลังใจให้เป็นฌานแต่ฌานนี้อยู่ในอุปสมานุสติกรรมฐาน คือเอาอุปสมานุสติกรรมฐานเข้ามาเป็นอารมณ์อุปสมานุสติกรรมฐานก็คือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เห็นว่าโลกนี้เป็นทุกข์เทวโลกและพะมนโลกเป็นสุขจริงแต่สุขไม่นานหมดบุญวาสนา่ามนมารมีเมื่อไรก็ต้องลงกลับมาเกิดกันใหม่ไม่ก็ยุ่งอ,อีกเป็นทุกข์เราไม่ต้องการ ฉะนั้นฌานในที่นี้ให้ตั้งไว้ในอุปสมานุสติกรรมฐานจิตใจมีความพอใจในพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้ที่ว่าไม่หลงในอรูปชานและอรูปฌานนะต่อไปก็มานะการถือตัวถือตนทรงจัดว่าอย่าถือตัวเกินไป ถ้ามาถู่ตัวเกินไปนี่ไม่เกินพอดีไอ้ตัวนี่ต้องถือรักษาศักดิ์ศรีในฐานะของตนเมื่อเวลานี้เราเป็นคนจะไปกินข้าวกับหมาน่ะมันไม่ได้นึกว่าเราเป็นฐาสในฐานะพุทธศาสนิกชนถ้าเราเป็นพระเราจะวิ่งเล่นกับเด็กมันก็มาสงคนนึกว่าถ้าเราเป็นเนรเราจะกินข้าวเย็นเคลื่อนต้นไม้เล่นมันลิงมันก็ใช้ไม่ได้ อุบาสุบาสิกาทั้งหลายไปโพผูทรงศีลอย่าทำตนอย่างกระชบาัตที่เขาปราศจากศีลน,นั้นก็ไม่ถูกนี่คำมาถือตัวในพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าอย่าถือตัวเธอเกินไปคำว่าเกินไปมันก็แสดงว่ายังมีคำมาถืออยู่ให้ถืออยู่ให้สมควรกับฐานะที่เราทรงอยู่ ไม่ใช่เวลาเกียิชาวบ้านเห็นว่าเราเลวกว่าเขาเราเสม,มอเขาเราดีกว่าเขาคนนั้นชั่วคนนี้ดีปล่อยเขาเราทรงอารมณ์ไม่ตามปัญญาใสยที่ในฐานะที่เราเป็นนักพรตทรงเนคามะบารมีปรวัติถือบทเนฆามะเนคามะบารมีปรวัติถือบชนี้โปดเจ้าห่มผาเหลืองแลือไม่หม่มผาเหลืองก็ได้ นุ่งผ้าลายนุ่งผ้าสีก็ได้แต่ถ้าใจาเป็นพระใจปราศจ,จากกิเลสเทาทัศนียว่าพระตั้งแต่ประสูติดาบัญึินมาเรยกเราว่าพระือเริ่มเข,าเข้าขตดทังความดีที่เรียกว่าประเสริฐฉะนั้นการถือตัวถือตนที่เรียกว่ามณนะจงวางเสียแต่ว่าจงถือไว้แต่พอควรให้สมควรกับฐานะของตน ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระทศพลพระพุทธเจ้าท่านเป็นพระพุทธเจ้าเป็นจอมอราหันต์ท่านก็วางพระองค์ของท่านให้เหมาะสมในฐานะเป็นพระพุทธเจ้าแต่ก็ไม่ทงไม่ทรงถือขวา้าความใครใครจะอา,อาหารดีไม่พระองค์ทรงก็ฉันอาหารที่จะบ้านเขาเรียกวันเลวให้มาแล้วพระองค์ก็ฉัน เวลาฉันก็ไม่เคยจนต้องหาแท่นที่ประทับเสมอไปที่ไหนก็ได้อย่างนางบุญทาสีเอาแป้นจีเคลือปลายข้าวกับรำผสมกันตำให้แหลกชุบน้ำทำเป็นแผ่นปิ้งแล้วก็ห่อชายพกมาเมาื่อสวยกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเธอถวายสมเด็จพระจอมไตรก็ทรงรับก็เห็นว่าเธอแก้วมันจะชายพก แล้วก็ใส่บาตรพระพุทธเจ้าก็รับไม่ได้รังเกียจเธอก็นึกว่าพระพุทธเจ้าคงจะฉันของดีจากบ้านเศรษฐีมหาเศรษฐีระวงังไปะมหากษัตย์สมเด็จพระรมทรงส,งสวัสดิโสภ้าให้พระนนภูผ้าสังติลงข้างทางแล้วก็ทรงฉันแป้นเจดเดียวนั้นนางบุญทาสีลใจเกยียบตาย ในที่สุดฟังพระธรรมทีศสนาใน,นของพระพุทธเจ้าเพี่งแค่สั้นๆถือเขาในประสูนาบันเห็นไหมละ่ะนี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าก็ทรงถือพระองค์ว่าเป็นพระพุทธเจ้าวางลีลาให้เหมาะสมแต่ได้ว,ว่าไม่ถือตัวเกินไปจุงกระทั่งคนก็ให้อะไรตามทางก็ไม่รับ ให้ของเลวไม่กินนั่นพระนางบุญทาสีนึกเท่านั้นสมเด็จพระพุกวันทรงนั่งที่ตรงนั้นแล้วก็ฉันเลยอย่างนี้ถ้าเราจะมองกันไปสําหแบบคนเมาในชีวิตเมาในศักดิ์ศรีจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระมหามนีในหน้าโจรจะไม่เป็นเรื่องวางตนไม่เหมาะสมท่านความจริงท่านวางตนเหมาะสมแล้วท่านไม่ได้ไปทุกข์คลีกับนางบุญทาสี ไม่ได้ไปจับมือถือแขนแสดงว่าพราะองค์ทรงโปรดปรานว่าเธอเป็นคนจนเธอทําบุญเท่านี้ก็ดีแล้วขึ้นชื่อว่าทําบุญทางกุศลลูขังวาปเนียตังวาของปราณนี่ก็ตามหรือว่าของเลวก็ตามเพราะราคาถูกถ้าใจของท่านพูดทําบุญมีจิตมีกุศลจริงๆก็ไม่อานิสงส์มาก มีการวางตัวก็ต้องดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระโคมีพระภาคและโดยเฉพาะอ,อีกท่านหนึ่งก็คือพระสารีบุตรพระสารีบุตรนี่เป็นเสน่ห์ของคนทุกชั้นตั้งแต่คนแก่งับเงือกไปถึงเด็กเล็กๆท่านวางตัวสม่ำเสมอเข้าไปในที่ใดก็ทําตัวเสมอกับบุคคลนั้น เข้าไปบ้านไหนก็ตามเด็กเล็กกว่าจงหน้าดึงแขนดึงขาดึงหน้าดึงหลังบางคนก็ขีข่คอห้อยคอโห้นคอ,อ,อก็ตามใจภาษานิบทปริวาอะไรท่านนักษา่งกำลังใจของเด็กถือว่าเป็นคนเข้าถึงคนเป็นคนดีมีการกระทำอย่างภาษาใิบบทนี้ก็ควรเอาตัวอย่างแต่ถ้าว่าอย่าไปเล่นกับเด็ก เราสแสดงทึง่ความไม่ตากับเด็กนี่เป็นการวางตัวนะถ้าทําได้อย่างนี้ก็สแสดงว่าเราหมดการถือตัวถือตนเป็นการตัดสัญญต์มาทั้งสปยข้อ,ขอก็เลยจะเป็นลหลันต่อไปองค์สมเด็จพระสุสวพกล่าวว่าอุตจัจความฟุ้งของจิตเห็นไหมละ่ะเคยบอกแล้วว่าเป็นนาคามียังมีอารมณ์ฟุ้ง ในการฟุ้งของอน,นาคามีนี้ไม่ได้ฟุ้งลงมันฟุ้งขึ้นแล้วฟุง้งทรงตัวก็ได้แก่ในการบางครั้งอาจจะมีอารมณ์คิดว่าเราทรงความเป็นอนาคามีเรานี่องสมเด็จพระธรรมสามิตรกล่าวว่าเราตายจากความเป็นคนแล้วไปเกิดเป็นเทวดาแล้วพรมเราก็มาเป็นบารมีนิพพานบนนั้น ดีไม่ดีจิตจะคิดสั้นลงไปนิดว่าช่างมันเทอเอาแค่นี้ก็พอ,อแต่ถ้าว่าชีวิตกนเรายังมีอยู่เราจะรอเพื่อทําในการต่อไปนะั้นไม่สมควรการทํางานทุกอย่างให้เสร็จเสียเดี๋ยวนี้ได้นั่นดีเพราะฉะนั้นอารมณ์ฟุ้งพระนาคาม,มีมีแค่นี้แล้วก็ตัดใจโดยเฉพาะใช้อุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์มีความนิยมว่าเราต้องการนิพพานในชาตินี้ จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ไม่มุ่งหวังอะไรทั้งหมดมนุษยสสนโลกก็ดีพระมโลกก็ดีเทวโลกก็ดีไม่เป็นที่นิยมสําหรับเราอย่างนี้ก็ถือว่าตัดอารมณ์ฟุงเส้นได้แล้วทาบายต่อมาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงจัดว่าตัดอวิชชาอาวิชชานี้แยกเป็นธรรมะออในสองอย่างคือชัน้นทะกับราคะ ไม่อยากเตียงตอนนี้ไม่มีอะไรอยากมันหมดแล้วฉันทะกับราคา้าคืนฉันทะมีความพอใจในความเป็นมนุษย์มีความพอใจเป็นเทวดามีความพอใจเป็นพรหมไม,ไม่อย่างนี้ไม่มีสําหรับเราราค้าเหน็นมนุษย์โลกสวยเทวโลกสวยพรหมโลกสวยไม่มีสําหรับเราเราต้องการผลิพาน อารมณ์อย่างนี้จะตัดได,ด,ด้อ,ดอย่างไงตัดได้เพราะอาศัยอารมณ์เมตตาจิตคือเมรต์มยินหวนกลับเข้าไปตัดจุดเดียวไม่ต้องตัดท้งหมดเพือ่อตัดจุดเดียวที่สกายทิฐิมาพิจารณนาะร่างกายว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเราหรือเปล่าร่างกายมันไม่ใช่เรามันไม่ของเราไม่ใช่ของเราอธิบายม,มามากแล้วมันเป็นธาตุสี่ ถ้าสี่นี้มันมีการเกิดแล้ก็มีการเสื่องเรื่อการสลายตัวแล้นร่างกายนี้มันไม่เป็นเราไม่เป็นของเราแล่นร่างกายของคนอื่นละ่ะถ้าเราไปรักเขาไปแต่งงานกับเขาไปอยู่กับเขามันจะอยู่กันได้ตลอดกาลตลอดสมัยไหมแล้วมีอะไรบ้างที่ร่างกายของเขาจะพยุงร่างกายของเราไม่แก่ ยงร่างกายของเราไม่ป่วยย้งร่างกายของเราไม่ตายยุงร่างกายของเราไม่มีทุกข์มันทาได้ไหมก็ทาไม่ได้ในื่นั้นเมื่อร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ของเราเราก็ไม่สนใจในมันเสียเสียสนใจทําไมไม่ชาไม่กระพังจะตายเมื่อไรก็เชิญเมื่อมันตายเสียนได้เมื่อไรเราไปนิพพานเมื่อนั้น ท่าน,นขอบันดาแใ่พระธรรริษัททุกท่านในตอนนี้ต้องทบทวนในสังโยชน์ิประการอยู่เสมอเนื่อว่าทบทวนกันทุกวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งทบทวนขอวน้อตนเมื่อร่างกายเป็นเราแล้วมาเช่เราเขาามาใช่เรานี่เป็นท่านสี่เป็นเรื่องด้านที่อาศัยโชยคราวแล้วเราจะเกาะมันเพื่อประโยชน์อะไรมันเลยก็ไปหาความตายเราก็รู้ คนอื่นเขาตายให้เป็นโสดโถมไปชาตินี้ชาติเดียวเป็นชาติสุดท้ายที่เราจะเมากายแบบนี้ร่างกายของคนอื่นเราก็ไม่ถือเป็นสาระสมบัติทั้งปวงในโลกทั้งหมดปรากฏว่ามันไม่เชียนเราไม่ใช่ของเราตายแล้วอไปไม่ได้ปล่อยมันไปมันจะไปทางไหนก็ตามใจมันจิตใจของเราก็ไม่มีการผูกพันในร่างกายของเราด้วย ไม่มีความผผกพันในร่างกายเขาบุกคนอื่นด้วยไม่มีการผผกพันในวัตถุธาตุท้งหลายด้วยคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีชีวิตยอยู่ก็ใช้มันตายแล้วก็เลิกการจิตก็เป็นสุขอารมณ์ในตอนนี้สาหรับอารมณ์ที่เข้าถึงอารหัตผลบรรดาท,าท่นานพุทธศาสนิกชนอารมณ์จะมีความเบาแก่กระทบอารมณ์อะไรทั้งหลายก็ตามมันมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเป็นธรรมดา ผู้คนาดก็ถือว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่พ้นการนินทานด่าว่าเป็นธรรมดาของชาวโลกพอประสบกับคำสรรเสริญก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาคือจิตใจไม่หวั่นไหวใจปกติที่่านบอกว่าบัณฑิตเมีารมไม่ขึ้นไม่ลงคือไม่หวั่นไหวไม่โกรธเท้าด่าก็ไม่กร่อมเขาชมก็ไมายินดี เพียงเท่านี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทขึ้นชื่อว่าพรมีหารสี่ช่วยให้ท่านเอรหันได้ที่นั้นสําหรับพรมีหารสี่ก็ขอยุติว่าแต่เพียงเท่านี้จบแล้วต่อที่นี้ไปของสาวกของสมเด็จพระที่ก้วตั้งกาให้ตรงดำรงจิตให้มันอยู่ในอิริยาบถที่ท่านเห็นว่าสบายจะเดินสมถะภาวนาพิจารณาและภาวนาไปตามอัธยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็น